สวัสดีครับ พบกับผมนาย Kururu LABO นะครับ กับการสร้าง mod chapter ที่ สาม แล้ว chapter นี้จะเป็นการสร้างบล็อกนะครับ ซึ่งห้ามดูผ่าน chapter ห้ามห้ามข้าม chapter นะ เพราะ chapter ที่แล้วผมลืมไปที่ในการฟังก์ชันโหลดเนี้ย ที่มันไม่โหลดเห็นว่าตอนตอนจบคลิปอะที่ผมลืมก็คือต้องใส่ add event handler ลงไปด้วยอ่ะเป็นไง ถ้าใส่ไปปุ๊บมันจะขึ้น error แล้วก็กด import C P W mode X M L common mode อ่ะต้องใส่เข้าไปนะ ถ้าไม่ใส่ไอ้ฟังก์ชันโหลดอันเนี้ยแม่งจะไม่อ่านให้ครับ มันจะไม่อ่านให้ ไม่เชื่อเดี๋ยวเราลองดูกันเลย อ่า system out dot print ln ปึ๊บ this main main file ครับขีดยาวๆ จะได้ดูง่ายๆ แล้วกดไปกดรันดูนะครับนะเห็นนะ ขึ้นละ ตอนแรกมันไม่ขึ้น เพราะผมลืมใส่ event handler ต้องใส่นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เพราะผมลืม chapter ที่ สาม ก็คือการใส่ event handler สิ่งที่ผมลืม อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าคลิป chapter ที่ สี่ ก็จะเป็นการสร้าง อ่าเขาเรียกอะไร สร้างบล็อก เออ นั่นแหละ จบแค่นี้แหละหนึ่งนาที ช่วยดูหน่อย ทนดูนิดนึง แค่นี้แหละนะ